สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสื่อสร้างสรรค์เกี่ยวกับภาพสะท้อนการทำงานของภาครัฐนะครับ ว่าจะมีการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เชิญทุกท่านไปรับชมได้เลยครับ เฮ้ยเพื่อนช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลย หมอสั่งเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยจะทำยังไงกันเหรอ
เออนั่นแหละว่าคงต้องเรียนที่บ้านนะมั้งเรียนออนไลน์อ่ะ
เออแล้วเกมอาจจะทำไง
ก็เหมือนกันนั่นแหละ กลับบ้านไปเรียนออนไลน์
เออช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
เออนั่นแหละเพื่อนทำใจหน่อยเออ เรียนออนไลน์นะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เออนะคงต้องทำใจแหละ
จบหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยเจมส์ตีป้อมดิตีป้อมดิตีป้อมตีป้อม
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ป้อมจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้ว
เออเล่นดีๆเลย
อยู่ไหน
เฮ้ยเพื่อนช่วงนี้เป็นไงกันบ้างวะได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันหรือยัง
เออ พูดถึงเรื่องวัคซีนเพิ่งลงทะเบียนไปกว่าจะได้ นี่2 เดือนเลย ไม่รู้จะได้วันไหน
ใช่ป้อนเองก็ลงทะเบียนได้2 เดือนข้างหน้าเหมือนกันนานมากเลยเพื่อน ช่วงนี้อะไรอะไรก็น่ากลัวไปหมดเลย
เฮ้ยเพื่อนที่พูดถึงนี่คือวัคซีนนะเหรอวะ ฮะไม่เข้าใจเลย
วัคซีนซีโนแวคเพื่อนของเจมส์อะ
ซีโนแวค
เหมือนกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ซีโนแวคเหรอ แล้วไม่กลัวนั่นเหรอผลข้างเคียงอ่ะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็รัฐบาลเอาแต่วัคซีนยี่ห้อนี้มา แล้วจองได้ของอะไรล่ะ
เออเจมส์เนี่ยของเราเนี่ยสั่งจองซื้อโมเดอร์นาไปนะ เออว่าเนี่ยพรุ่งนี้ว่าจะไปฉีดละ รัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวเลยเนี่ยวัคซีนก็ต้องหาซื้อเองแทนที่รัฐบาลจะจัดซื้อมาให้เนี่ย
แล้วซื้อไปเท่าไหร่ล่ะ
3,400นะเพื่อน แพงมากเลย ไม่ไหว เฮ้ยเพื่อนช่วงนี้ฉีดวัคซีนเลยวะไม่เห็นลงทะเบียนอะไรเลย
ยังไม่รู้เลยยังกลัวๆหมดเลยว่าจะฉีดตัวไหนเนี่ย
เออช่วงเนี้ย ยี่ห้อไหนก็ฉีดไปก่อนเถอะ
เหรอเดี๋ยวเราดูก่อน
เฮ้ยเพื่อนเป็นยังไงบ้าง กูรอวัคซีนจนเริ่มมีอาการแล้วเนี่ย ไอเจ็บคอ เนี่ยรอตรวจเนี่ย วัคซีนก็รออีก2 เดือน
เอาเหรอเพื่อน งั้นดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเพื่อน เป็นห่วงว่ะ
เอองั้นก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะระวังติดเชื้อนะ แค่นี้แหละ
จากการทำงานของรัฐนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนได้ว่า รัฐนั้นมีการบริหารประเทศที่ล้มเหลว โดยเฉพาะการจัดซื้อวัคซีนของระบบสาธารณสุขไทย ที่มีการจัดซื้ออย่างล่าช้ามากเกินไป นั้นส่งผลให้ประชากรในประเทศมียอดจำนวนการติดเชื้อโควิด-19 และการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แต่หากว่าประชาชนคนไหนที่ยอมเสียตังค์ในการจัดซื้อวัคซีนเองนั้น ก็ย่อมได้รับการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ